ชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พบกันในรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยานะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะ และทาง Facebook Live ด้วยนะคะ ในวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เวลาเที่ยงครึ่งถึงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ วันนี้ค่ะพบกับดิฉันส้มโอกรวิการพงษ์ไพบูลย์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วสำหรับวิทยากรวันนี้นะคะ พี่ออยเอกอนงค์เคียนทองค่ะ หัวหน้าเวรวันนี้เราไม่เจอกันนานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออยสวัสดีอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะน้องส้ม <chuckles> สวัสดีจ้าอีกแล้ว <chuckles>
ไม่เจอกันเลย
อืม
นะคะ แบบแบบผ่านไปผ่านมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ออย อากาศ รู้สึกว่าอุ่นๆขึ้น
ใช่กลางวันก็ร้อนนะคะสำหรับกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะ เขาจะค่อยๆอุ่นค่ะ
อืมก็ยังหนาวอยู่
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะสูงขึ้นค่อนข้างชัด
อืมค่ะ
นะคะเพราะว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยอ่อนกำลังลงไปค่ะ แต่เดี๋ยวช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ก็คือพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีลักษณะของลมตะวันตกนะคะ หรือคล้ายๆกับเป็น Westerly Trough นะคะ
ค่ะ
หรือว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยเคลื่อนเข้าปกคลุมทางด้านภาคเหนือตอนบน ก็จะทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่
ม อา
นะคะ ทางด้านภาคเหนือตอนบน
ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิจะลดลงได้นะคะ ทางด้านภาคเหนือตอนบนก็ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ในขณะที่ภาคอื่นๆก็ค่อยๆทยอยสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ ฝนเยอะไหมคะพี่ออย
ไม่เยอะค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ เป็นลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่ามีความชื้นเข้ามา
อา
ค่ะ
ก็คือไม่มีลมเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลักษณะของมวลอากาศเย็น
อา
คือถ้าไปดูภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าเมฆน้อยมากนะคะยังเป็นลักษณะของอากาศแห้งอยู่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีโอกาสที่จะมีฝนแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของภาคเหนือตอนบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาคอื่นๆบ้างค่ะ
ค่ะ
สภาพอากาศรายภาคในแต่ละภาคค่ะพี่ออย
ค่ะ ในส่วนของภาคเหนือนะคะ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะคะฝนเนี่ยจะเน้นวันพรุ่งนี้นะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยที่ชัดเลยจะเป็นเรื่องของหมอก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่อาจจะสูงขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ แม้อุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ หกถึงสิบห้า องศานะคะ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดส่วนพื้นราบ
อืม
สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะ ก็ยังถือว่ายังน่าเที่ยวอยู่นะคะในภาคเหนือแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเริ่มมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี เอ็ม ไหมคะพี่ออยภาคเหนือ
อ่า ภาคเหนือจริงๆในช่วงนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาจจะมีภาคเหนือตอนล่างเนาะ แต่ที่เยอะเนี่ยจะเป็นทางด้านภาคกลาง
ค่ะ
กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก
อืม
ภาคอีสานล่าง
ค่ะ งั้นแสดงว่าภาคเหนือยังเที่ยวได้อยู่ช่วงนี้เนาะ
นะคะ ก็ภาคเหนือตอนบนเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็ไปเที่ยวกันนะคะภาคเหนือ
ค่ะ
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะพี่ออยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ เรื่องของอากาศหนาวเนี่ยยังคงมีทางด้านตอนบนค่ะ
ค่ะ
แถวสกลนคร นครพนมนะคะ เมื่อเช้านี้ต่ำสุดก็อยู่ที่นครพนม
อืม ค่ะ
ยัง สิบจุดแปด อยู่เลย
ว้า
นะคะบ้านน้องส้มอยู่ไหนนะสกลนครไม่ต่างกันเลยประมาณ
ว สกลนครค่ะ ใช่เย็นๆ
สิบเอ็ดสิบสอง หนาวเนี่ย
อา ไม่น่าไม่อยากอาบน้ำอะค่ะ
<laughs> ยังหนาวอ่า
ไปที่โน่นอาบวันละรอบนะคะ
หนาว อ่า ค่ะ ก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะคะ
ค่ะส่วน
เน้นตอนบนจะมีอากาศหนาวค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านตอนล่าง
ค่ะ
อุณหภูมิก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ซึ่งภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ตอนเช้านะคะ ประมาณ สิบสอง ถึง สิบห้า สิบหก องศา ก็
อืม
ยังเย็นถึงหนาวอยู่ ส่วนกลางวันไม่ค่อยร้อนค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ก็เย็นเย็นสบาย
อืม
แต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยจะเริ่มค่อนข้างชัดละ
ค่ะ
เรื่องของอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็เรียกว่ายัง ยังเที่ยวได้เหมือนกันภาคอีสานก็ยังน่า
ใช่ยังน่าเที่ยวค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับภาคต่อไปค่ะพี่ออยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ภาค ค่ะในส่วนของภาคกลางนะคะ ภาคกลางเนี่ยอุณหภูมิก็สูงขึ้นมาเช่นกันนะคะ ก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะคะ ภาคกลางเมื่อเช้านี้อุณหภูมิก็มีบางที่ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาว ก็คือประมาณ สิบห้า องศา จะมีนครสวรรค์นะคะ แล้วก็ทางด้านของทองผาภูมิ
ค่ะ
นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา ส่วนในบริเวณภาคกลางตอนล่างนะคะแถวกาญจนบุรีราชบุรี อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ขึ้นมาหนึ่งถึงสอง
ค่ะ
องศา แต่อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะคะ
ค่ะ
ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศา ก็ยังเย็นสบายอยู่
อา เรียกว่าค่อย ๆ ให้เราปรับตัว
ใช
อื่ม
ค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยก็เริ่มขึ้นละนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ละค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย อุณหภูมิเมื่อเช้าก็ค่อยๆสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่ง องศานะคะ โดยเฉลี่ย อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณกรุงเทพปริมณฑลจะอยู่ที่สุวรรณภูมิ สิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
อืม ค่ะ
แต่ที่อื่นก็ดูเย็นนะ เหมือนจะอุ่นขึ้นแต่ก็ยัง ยังหนาวอยู่นะตอนเช้า
ใช่ยัง ลหลักสิบ ยังไม่ถึง
อาใช
ยี่สิบถือว่า
่
ยังพอรับได้นะคะ
ใช่ค่ะอย่างบางนาของเราเมื่อเช้า ยี่สิบจุดห้า
อา
นะคะก็ยังเย็นๆใช่ค่ะ
ก็ยังรู้สึกเย็น ๆอยู่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะพี่
ส่วนภาคตะวันออกนะคะ ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ อุณหภูมิขาขึ้นหมดเลยนะคะ ก็ยังมีบางพื้นที่นะคะ ที่ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะคะ ก็จะเน้นทางด้านปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายกนะคะ ส่วนที่อื่นก็ขึ้นมาก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสอง นะคะ สูงสุดของมินิมัมนะคะ ก็ส่วนใหญ่วันพรุ่งนี้จะสูงขึ้นเช่นกัน หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะ
มาดูภาคใต้นะคะ ภาคใต้เองเนี่ยก็อากาศเย็นนะคะ ตอนเช้าจริงๆเหมือนเย็นกว่ากรุงเทพด้วยนะ เพราะว่าอุณหภูมิต่ำสุด
ค่ะ
เอ่อ อุณหภูมิสูงสุดเขาไม่ค่อยสูงนะคะอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้เนี่ยมีหลายที่นะคะ
อืม
ที่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หาดใหญ่เนี่ยค่ะก็ต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ หมดเลยนะคะก็อุณหภูมิโดยภาพรวมจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา
ค่ะ
นี่ก็ขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะทยอยขึ้น
ค่ะคลื่นเป็นยังไงคะพี่ออยคลื่น
คลื่นในช่วงนี้เนื่องจากว่าระบบอ่อนลงค่ะ คลื่นลมเน้นอ่าวไทยตอนล่างอย่างเดียวตั้งแต่สงขลาลงไป
อืม
ที่อาจจะสูงหน่อยแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เมตรค่ะ
อา มาดูฝั่งอันดามันกันบ้างค่ะ
ของฝั่งอันดามันนะคะ ตอนบนยังคงมีอากาศเย็นนะคะ แต่ก็จะไม่เท่าที่อื่นละนะคะ เพราะฝั่งอันดามันนี่ก็โดยภาพรวมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศานะคะ สูงสุดก็ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่ ฝนมีเล็กน้อยค่ะ แค่ตอนล่างของภาคค่ะ
อา ค่ะ ก็เป็นรายภาคนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะ สามารถโทรทักทายกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม และเบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ เราก็จะรับสายทางบ้านนะคะ แฟนคลับสามารถโทรทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ก็ทางภาคใต้ยังไม่มีฝนใช่ไหมคะพี่ออยช่วงนี้
เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ อย่างภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีตั้งแต่สงขลาปัตตานียะลา
ค่ะ
ค่ะ จากเรดาร์ตอนนี้นะคะ มีกลุ่มฝนอยู่บริเวณชายฝั่ง ของสงขลากับพัทลุง ซึ่งเมื่อเช้านี้มันเป็นฝนที่ใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็การเคลื่อนตัวของฝนวันนี้เนื่องจากว่าระบบอ่อน ลมอาจจะเริ่มเปลี่ยนทิศ จากที่เคยเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
อืม
วันนี้จะเป็นลักษณะของลมที่มี South Component หรือว่าลมทางฝั่งใต้มากขึ้น
อา
นะคะ การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างตอนนี้ก็คือเคลื่อนจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปขนานฝั่ง
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีฝนเล็กน้อยบริเวณชายฝั่งได้ค่ะ
อืม ค่ะ แต่ก็ไม่ได้แรงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายจากทางบ้านค่ะ
ค่ะ
สายแรกคุณพรชัยจากพระรามห้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณพรชัย
หรอสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณส้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ขอสวัสดีท่านหัวหน้าเอกอนนท์เทนทองหัวหน้าเวรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยวิทยาขอสวัสดีที่โอเล่นะฮะแล้วใจที่ประสานงานเฟซบุ๊กครับ วันนี้กรุงเทพเหลือยี่สิบสององศานะฮะท่านหัวหน้าครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ไม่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 เหมือนไม่สองสามวันที่แล้วนี่สองสามวันที่แล้วนี่สิบแปดสิบเก้าองศา
อ่า
วันนี้ยี่สิบสององศาใช่ไหมช่วงเช้าใช่ไหมกรุงเทพใช่ไหม
เอ่อตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดของกรุงเทพนะคะจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อยี่สิบเอ็ดอ๋อจะอุเอื้อนเชื่อไม่ได้
<laughs> ใกล้เคียงค่ะใกล้
อุเอื้อน
ใกล้เคียงนะคะ
เคียง
เหรออ๋อ อ๋อ วันพุธนี้เอาน่าจะขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหมช่วงเช้าใช่ไหมกรุงเทพ
ใช่ค่ะก็จะค่อยๆขึ้นค่ะ แต่กลางวันจะเริ่มร้อนละค่ะ
อ๋อเอ อ๋อเอ เฮนอนสายยี่สิบองศานี่คนไม่มีแล้วใช่ไหมกรุงเทพความเย็น
อ่าอุณหภูมิน่าจะลดลงได้อีกในช่วงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะก็อาจจะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เนี่ยมีโอกาสได้แถวปทุมธานีดอนเมือง
แล้วอ้อเออแล้วอ้อปีนี้ปลายฤดูฝนนี่เอ้ยเอ้ปลายฤดูหนาวนี่น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภาใช่ไหมเราจะ
ก็หลังกลางเดือนกุมภาไปอะค่ะ
เอามาเอา
ค่ะ
ค่ะคุณพรชัย
ค่ะ
ค่ะ น่าจะสายหลุดไปแล้วนะคะ ขอรับสายถัดไปค่ะ คุณธวัชชัยจากสนามชัยเขตค่ะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
สวัสดีคุณเอกอนงค์แล้วก็ขนอันนี้คุณส้มโอใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
เรียกคุณส้มโอด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ว่าจะถามจะถามคุณเอกอนงค์สองคำถามว่าไม่ทราบว่าคุณเอกอนงค์นี่จะสะดวกหรือเปล่าอะครับผม
สะดวกมากค่ะ
<chuckles>
ว่าคำถามแรกขอตอบว่าขอถามคุณเอกอนงค์ว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปนี่จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อเช้าฟังผอจันจุดาครับผม
อืมใช่ค่ะในช่วงหลังวันที่ยี่สิบค่ะจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นลงมาอีกค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นกำลังปานกลางอุณหภูมิจะลดลงได้นะคะถ้าเป็นทางด้านภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างเนี่ยน่าจะ สองถึงสาม องศาแต่ช่วงนี้อุณหภูมิมันจะค่อยๆสูงขึ้นค่ะ
อืมแล้วคำถามที่สองเมื่อเช้าเนี่ยฟังมาจากในช่องช่องช่องไทยรัฐทีวีเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีมวลอากาศเย็นลงมานี่เป็นกำลังค่อนข้างแรงเขาบอกอุณหภูมิจะลดลงเหมือนวันที่หกมกราหรือเปล่าอะครับคุณเอกอนงค์
อ่าในช่วงที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นระลอกเนี่ยค่ะระลอกของวันที่หลังวันที่ ยี่สิบ เนี่ยค่ะกำลังที่ มวลอากาศเย็นลงมานะตอนนี้ที่เห็นนะคะถ้าเป็นบริเวณประเทศจีนเนี่ยมันเป็นกำลังค่อนข้างแรงถึงกำลังแรงเลยแต่เวลาที่ลงมาถึงบริเวณประเทศไทยนะคะอาจจะเป็นแค่กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงได้นะคะไอตัวค่อนข้างแรงเนี่ยอาจจะคุมทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอาจจะทำให้บริเวณนั้นอุณหภูมิลดลงได้เยอะกว่าที่อื่นแต่ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพนะคะอันนี้น่าจะลงมากสุดก็น่าจะ สองถึงสี่ องศานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยตัวโมเดลพยากรณ์อากาศเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะมันเป็นช่วงปลายสัปดาห์ยังไงก็ต้องติดตามต่อเนื่องซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะแจ้งเตือน ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ
คือ คือขออนุญาตนะครับ คือว่ามี พอดีว่ามีพ่อเป็นโรคหอบหืดแล้วเป็นโรคภูมิแพ้เลยว่า ก็เลยจะถามคุณเอกอนงค์ว่าถ้าเดี๋ยวถ้ามวลอากาศเย็นมาก็คือเป็นห่วงคุณพ่อครับ
อืมค่ะอุณหภูมิมันลดลงได้นะคะช่วงนั้นถ้ามันเป็นช่วงที่ยาวนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เห็นน่ะก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะเรายังเห็นในช่วงระยะเวลาอันสั้นซึ่งโดยปกติแล้วโมเดลในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะยังไงในช่วงวันศุกร์เนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตเรื่องของโมเดลพยากรณ์อากาศแล้วก็ข่าวพยากรณ์อากาศเจ็ดวันต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะรีบแจ้งเตือนค่ะซึ่งในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้อุ่นขึ้นแต่ว่าก็จะมีในช่วงที่มวลอากาศเย็นเนี่ยแผ่กำลังลงมาได้อีกเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันพร้อมที่จะลดลงได้อีกยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ คุณเอกอนงค์ที่อธิบายละเอียดมากเลย ขอบคุณมาก
ค่
<chuckles>
เลยครับ
ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณธวัชชัย
ค่ะ ขอบคุณคุณธวัชชัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทั้งผู้ป่วยผู้ทั้งเด็กทั้ง
ใช่
เราปกติเนี่ยก็
กว่าปกติด้วย <chuckles>
ตื่นเช้ามารู้สึกเจ็บคอละเดินออกจากประตูบ้านเนาะ
ใช่ เออ <chuckles>
ค่ะ พี่ออยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยใส่แมส
ใช่ <chuckles> ฝุ่นเยอะ
เพราะว่าจริงๆฝุ่นจิ๋วเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยค่อนข้างอันตรายต่อสุขภาพเราเลย
อืม ค่ะ
นะคะช่วงนี้ก็กรุงเทพมหานครหลายๆที่ก็งดการไปทำงานมี
ค่ะ อา
work from home บ้างแล้ว
ใช่
นะคะ เพราะเรียกว่า กรุงเทพเนี่ยตอนนี้มีทั้งสีส้ม
สีส้มแล้วเริ่มมีแดงแล้ว
สีแดง บางบางที่มีสีแดงด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
จากแอปของ
แอฟโฟไทยเนาะอา
แอร์ โฟร์ ไทยค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
ของกรมควบคุมมลพิษ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้อากาศ กรุงเทพช่วงภาคกลางเนี่ยไม่ค่อยบริสุทธิ์สักเท่าไหร่
อืมใช่ค่ะ
นะคะ
คือมันเป็นช่วงต่อเนื่องด้วยที่มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงนะคะแล้วก็ลักษณะของจริงๆแล้วมันน่าแนวโน้มอาจจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีลมเข้ามาที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะของลมตะวันตกในระดับกลางแต่ช่วงนี้เนี่ยลมมันเริ่มมีลักษณะของลมใต้เข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเอาความชื้นทำให้อากาศเนี่ยอาจจะลอยตัวได้ดีขึ้นแล้วนะคะแนวโน้มน่าจะดีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ พกแมสใส่แมสกัน
อืม
ให้เป็นนิสัยเนาะเพื่อ save save ร่างกายดู
อืม
เสียงดิฉันก็ไม่ค่อยจะรอดแล้วนะคะ เพราะตื่นเช้ามารู้สึกเจ็บคอเลย
อา
แล้วรู้สึกได้ว่า
ค่ะ
ฝุ่นค่อนข้างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอทักทายจากทาง Facebook Live กันบ้างนะคะ ทักทายกันเข้ามาคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจค่ะ สวัสดีนะคะ คุณจินเกียรตินะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุรชัยนะคะ ทักทายกันเข้ามา สวัสดีครับนะคะ คุณพินทิพย์ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณสุรชัยค่ะ บอกว่าเชียงใหม่ลำพูนอากาศเย็นสบายครับ กลางวันไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณสุพันธ์ทบโคตรค่ะ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามแดดร้อน ตอนเที่ยงจะมีอากาศหนาว ตอนเที่ยงนี้จะมีอากาศหนาวสุดๆช่วงไหนอีกครับ อ่ะ เอาใหม่ อ่าน อ่านว่าใหม่ สารคามแดดร้อนตอนเที่ยง และจะมีอากาศหนาวอีกสุดๆช่วงไหนคะพี่ออย
อุณหภูมิจะลดลงได้อีกหลังวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ถ้าทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะลงเร็วหน่อยอาจจะเริ่ม
ค่ะ
สิบเก้า ที่จะเริ่มมีลมเข้ามานะคะ แล้วก็เช้า ยี่สิบ ลงเล็กน้อย แล้วก็ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็ลงไปอีกเนี่ยค่ะ น่าจะลงไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ได้นะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะลงได้ สองถึงสี่ หรือ สามถึงห้า ได้เลย แต่อย่าลืมว่าช่วงนี้อุณหภูมิขาขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่ลงมาในระลอกที่จะถึงนี้ก็อาจจะไม่เท่ากับระลอกนี้
อ่า
อืม
ก็อาจจะไม่ได้หนาวแบบสุดขั้วเหมือนรอบนี้
ไม่ได้หนาวสุดขั้ว แต่จะหนาวได้อีก อ่า
ค่ะ โอเค
<chuckles>
เรียกว่าก็สมศักดิ์ศรีหน้าหนาวอยู่นะปีเนี้ย
ค่ะ อ่าใช่
เพราะว่าเราก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะหนาวไหมนะ
ใช่
หนาวไหมนะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะหน้าหนาวนะคะ
ทำได้ดีด้วยค่ะ <chuckles>
ค่ะคุณสมชัยบ้างนะคะ ทักทายกันเข้ามาสวัสดีครับ พิธีกรและทีมงานกรมอุตุทุกท่านครับ รับฟังจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ภาพเสียงชัดเจนครับ ขอบคุณนะคะ คุณสุภกรค่ะ บอกว่าชลบุรีรอฝนลดฝุ่นจะมีช่วงฤดูร้อนเลยหรือเปล่าครับ
อ่า เรื่องของฝนเนี่ย ถ้าเป็นวัน สิบห้าสิบหก อาจจะมีฝนเล็กน้อยตามชายฝั่งได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลมเนี่ยเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาค่ะ
ค่ะ
ก็จะเอาความชื้นเข้ามา
ค่ะ
ที่จะมีก็จะเป็นทางด้านจันทบุรีตราดระยอง อาจจะขอบขอบของชลบุรีได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นฝนเล็กน้อยอาจจะช่วยลดฝุ่นได้ ส่วนฤดูร้อนนะคะ รอปลายปลายกุมภานะคะ ก็อาจจะมันมันร้อนอยู่แล้วนะพร้อมอยู่แล้วประเทศไทยอะเนาะพร้อมที่จะร้อนอยู่แล้วยังยัง
อืม ค่ะ ค่ะ เรื่องร้อนไม่ต้องห่วง <chuckles>
อ่า แต่ว่าเขาอาจจะเป็นห่วงเรื่องของฝุ่นนะเนาะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ยังมีลักษณะของอากาศจมตัวอยู่ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวช่วง
ค่ะ
สิบห้าสิบหก เนี่ย อาจจะมีฝนเล็กน้อยได้ แล้วก็หลังวันที่ ยี่สิบ มวลอากาศเย็นลงมาอีกอันนี้ก็น่าจะเริ่มมีลมแรงเข้ามาค่ะ
อา ค่ะ คุณภมรรู้รอบค่ะ สุโขทัยเป็นยังไงบ้างครับ
สุโขทัยก็ยังมีความหนาวเย็นต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้น แต่จะมีลักษณะของตัวลมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเข้ามาทำให้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่ สิบหก มีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ แล้วก็อุณหภูมิอาจจะลดลงได้เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ คุณติ๋งนะคะ พร สวัสดีครับ คุณภมรรู้รอบ หนาวกี่วันครับ สุโขทัย
เรื่องของอากาศเย็นเนี่ยยังมีต่อเนื่องภาคเหนือจะพิเศษหน่อยนะคะอย่างที่บอกว่ามีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเข้ามาจะมีฝนในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิมันจะลดลงเพราะฉะนั้นถามว่าหนาวได้กี่วันหนาวต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ก็เย็นๆนะถ้าสุโขทัยนะคะอุณหภูมิก็จะทรงๆแบบนี้จะลดลงได้เล็กน้อยต่อเนื่องไปได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้ากันบ้างนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง มกราคมจนถึง สิบแปด มกราคมค่ะ พี่ พี่ออยเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่าค่ะก็เดี๋ยวขอเริ่มเป็นวันที่ สิบสี่ แล้วกันนะคะ สิบสี่เนี่ย
อาสิบสี่
ก็ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ในช่วง เจ็ด วัน สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ายกเว้นภาคเหนือ
ค่ะ
นะคะที่อาจจะมีลมอุณหภูมิลดลงได้นะคะในช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วมันก็จะลงต่อเนื่องเพราะว่ามวลอากาศเย็นเสริมลงมานะคะถึงวันที่
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้เลยส่วนภาคอื่นๆค่ะช่วงนี้ค่ะขึ้นหมดเลยนะคะอุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนขึ้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของอากาศเกิดขึ้นชัดเจนนะคะ
ค่ะ
คือ range ของอุณหภูมิต่ำสุดกับสูงสุดจะเริ่มห่างกันละนะคะอย่างช่วงนี้อุณหภูมิต่ำสุดสูงสุดก็จะแบบใกล้ๆกันอยู่ไม่
ค่ะ อา
ไม่ต่างกันมากแล้วเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนที่มันมันเพิ่มมากขึ้นใช่ค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะช่วงที่อุณหภูมิกำลังขาขึ้นเนี่ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก
มินิมัมกับแม็กซิมัมจะเริ่มต่างกันเยอะละนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลรักษาเรื่องสุขภาพ
อืม ค่ะ
นะคะว่าอาจจะปรับต้องมีการปรับตัวนะคะอาจจะเรื่องของน้ำนะคะก็ต้องเอ่อเรื่องของการดื่มน้ำอาจจะต้องดื่มน้ำให้มากหน่อยอ่าใช่ค่ะเพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดก็ช่วงนี้ก็เริ่ม
ค่ะ ค่ะ อาดื่มน้ำเยอะ ๆนะคะ
สามสิบสาม สามสิบสี่ละแล้วมันจะสูงขึ้นอีกอาจจะไปได้ถึง
ค่ะ
สามสิบห้า สามสิบหก ได้เหมือนกันในบางพื้นที่นะคะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คือเรื่องของอากาศเย็นเนี่ยทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพอาจจะค่อนข้างชัดว่าอาจจะไม่ไม่เย็นละในช่วงเช้านะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ค่ะ อืมค่ะ
ยี่สิบ เลยตั้งกี่วัน หก วัน เจ็ด วันนะคะ
อืม
ก็อุณหภูมิจะขึ้นเรื่อยๆแต่หลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มีมวลอากาศเย็นลงมาอีกนะคะอาจจะเป็นปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะคะถ้ายืดระยะเวลาออกไปถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็อาจจะลงมาได้อีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตรวจสอบใกล้ๆอีกทีนะคะเรื่องของโมเดลพยากรณ์อากาศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะจากจากที่คาดการณ์ในหลายๆโมเดลก็ให้ค่อนข้างตรงกันว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมีมวลอากาศเย็นเนี่ยเสริมลงมาอีกแต่เรื่องของกำลังเนี่ยแหละค่ะก็จะต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นกำลังแบบไหน
อืม อา
นะคะ เรื่องของอุณหภูมิที่จะลดลงจริงๆก็จะเป็น ยี่สิบ เป็นต้นไปนะคะอาจจะถึง
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ
ก็มาลุ้นกันว่าจะ มวลอากาศเย็นจะหนาวขนาดไหน
อ่าค่ะ
แต่พี่ออยใบ้แล้วว่าอาจจะไม่เท่ารอบนี้
อ่าใช่เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะรอไปตั้งเจ็ดวันนะกว่าจะลงมาอีกนะคะแต่ไม่เป็นไรนะรอบนี้ยังทำได้ดีเลย
ค่ะ อา ใช่ ค่ะ ถือว่าสมศักดิ์ศรี
<laughs>
เพราะว่าได้ใช้เสื้อกันหนาวได้คุ้มค่าอยู่
อ่าใช่ค่ะ
รอบนี้นะคะ
ค่ะ
ขอทักทายทาง Facebook Live อีกนะคะ มีทักทายถามกันเข้ามาค่ะว่า คุณสอนครศรีนะคะ บอกว่านครศรีธรรมราชในตัวเมืองจะมีฝนไหมครับ
ตัวนครศรีธรรมราชเองเนี่ยคือมีโอกาสได้นะอย่างที่บอกนะคะตัวฝนเนี่ยมันเคลื่อนขนานฝั่ง
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้มันมีตกอยู่บริเวณใกล้พัทลุงสงขลาแต่ยังไม่เข้าเลยนะคะการเคลื่อนตัวของเขาคือเคลื่อนเป็นด้านตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไป
อืมค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเฉียดเฉียดชายฝั่งของนครศรีธรรมราช แต่กลุ่มฝนมันเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะ เป็นได้แบบตกลงมาก็ไม่ได้หนักไม่ได้แรง
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเป็นฝนฟ้าคะนอง
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณเกษมค่ะ จะมีฝนตกเดือนไหนครับ อีสานตอนล่าง
อีสานล่างนะคะ จริงๆในช่วงที่อากาศเย็นจะลงมาอีก อันนี้อาจจะเริ่มมีฝนเข้ามาได้ด้วย
อืมค่ะ
นะคะ เพราะว่าระลอกใหม่เนี่ย ไอ้ระลอกนี้ค่ะ เขาเคลื่อนลงทะเลนะคะแล้วก็ช้อนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา
ค่ะ
ทางอีสานล่างอาจจะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะไม่อาจจะไม่ได้แบบสร้าง
ค่ะ ไม่ได้มีผลอะไรมากเนาะ
อ่าอ่าไม่ได้ แต่ว่าเรื่องของการเกษตรหรือว่าเกษตรกรเนี่ย อันนี้อาจจะต้องเตรียมการไว้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันอากาศมันค่อนข้างแห้ง
ค่ะ
ถ้าเป็นฝนจริงก็เป็นแค่ฝนเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะมีก็คือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่แหละค่ะ
ค่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ อีสานก็จะมีฝนลงมาเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้พิทักษ์สังคมค่ะ ทักทายกันเข้ามาค่ะ คุณแสงเพชรคำปังบอกว่าอุ่นขึ้นนะคะไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนภาคอะไรนะคะ
<chuckles>
คุณณัฐวุฒิค่ะ ดูคูบัวราชบุรีจะหนาวอีกนานไหมครับ
โอ้จริงๆราชบุรีนี่อุณหภูมิค่อนข้างต่ำเนาะ
ค่ะ
drop ไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องของอากาศที่จะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวเนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นในช่วง ยี่สิบ กว่าเนี่ยแหละค่ะ หลังวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ไปเนี่ยว่าจะจะลงมาถึงไหมนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าจะลงมาถึงจริงๆอาจจะต้องมีเรื่องของเวสเทอรี่เข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามวลอากาศเย็นระลอกนี้ก็จะไม่เท่าระลอกที่ผ่านที่กำลังจะมาเนี่ยจะไม่เท่าระลอกนี้เรื่องของกำลังนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ คุณสุรชัยค่ะ ถามว่าเชียงใหม่จะหมดหนาวเมื่อไหร่ครับ
โอ้ อืม ยังไม่หมดค่ะ ยังได้เป็นสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีเริ่มอุ่นขึ้น แล้วก็เดี๋ยวลดลง แล้วก็จะทรงๆ แล้วก็จะลดลงอีก เพราะฉะนั้นเรื่องของอากาศหนาวเนี่ย คาดว่าน่าจะยาวได้ถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะพี่ออยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะ เราต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ค่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าลักษณะของมวลอากาศเย็นเนี่ยอ่อนลงเรื่อยๆนะคะอย่างตัวในข่าวเนี่ย
อืมค่ะ
คือเราจะเห็นว่าเออเราใช้คำว่าอ่อนลงอ่อนลงมันอ่อนลงจริงนะคะ คือมันยังไม่ใช่กำลังอ่อนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เพราะถ้าดูจากแผนที่อากาศเส้น หนึ่งพันสิบสี่ เนี่ย หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโตพาสคาลยังลงมาปกคลุมบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกได้อยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นยังเป็นกำลังปานกลางแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาอ่อนกำลังลงนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ไปก็คือจะอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอาจจะสูงโดดหน่อยเพราะว่าเขาลงมาเยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ พออ่อนไปทีเขาก็จะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็ทำให้มันมีความแตกต่างกันระหว่างช่วงเช้ากับกลางวันค่อนข้างชัด
อืม ค่ะ อืม
ก็จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้
ค่ะ อา เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่แต่พอกลางวันมา
ค่ะ ใช่ ร้อนละเออ
ร้อน ซึ่งคนที่ทำงาน
กลางแจ้งด้วยค่ะ
เอ่อกลางแจ้ง ร่างกายอาจจะต้องปรับตัว
อืม
ยากหน่อยนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันเหมือนพี่ออยบอกทานน้ำเยอะๆ แล้วก็เข้าร่มบ่อยๆเนาะ สวมหมวกหรืออะไรอย่างนี้นะคะพี่ออยค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วเส้นเส้นความกดที่มันห่างๆอย่างนี้มันมีผลอะไรบ้างคะ
อืม อ่า เส้นความกดที่ห่างหรือว่าบางวันเราเห็นว่ามันถี่นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าเส้น
ค่ะ
pressure gradient
ค่ะ
เป็นเส้นที่แสดงถึงความเร็วหรือความแรงของลม
อืม
ถ้าเส้นถี่เนี่ยลมแรงแน่นอน
อา
อ่า ถ้าเส้นถี่อาจจะไม่ได้แปลว่าหนาวนะ
ค่ะ
เราต้องไปดูค่าความกดด้วย
อืมค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเราเห็นเส้นถี่ๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้คือเส้น pressure gradient เขามีกำลังแรงนะคะ ก็คือค่ามันเยอะ
อืม
ลมมันจะแรง แต่ช่วงนี้ลมอ่อน
ค่ะ อาเส้นก็จะห่างแบบนี้นะคะ
ลมอ่อนลงไปเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เส้น สิบสอง ก็ลงไปอยู่ข้างล่างเส้น สิบสอง คือเส้นสีแดงนะคะ ก็ลงไปอยู่ข้างล่างๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเส้น
ปกติถ้าเป็นฤดูออก ฤดู ฤดูอื่นเขาจะมาอยู่ตรงประเทศไทยใช่ไหมคะพี่ออย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สังเกตได้จากเส้นความกดบางทีเราก็จะดูไปไม่รู้หรอกว่ามันอะไรอะไรเงี้ยก็
อาใช่ค่ะ
ต้องถามหัวหน้าเวร
ถามได้เลยค่ะ <chuckles>
นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ค่ะสรุปได้ว่าช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวเรามาลุ้นอากาศเย็นกันอีกหนึ่งระลอกนะคะ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหนาวขนาดไหน อาจจะไม่ได้หนาวเท่ารอบรอบนี้
อืม รอบนี้คืออุณหภูมิที่ลงไปเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ drop ลงไปถึงขั้นต่ำสุดแบบหนาวจัดเหมือนรอบนี้อย่างสกลนคร
ค่ะ
นครพนมบึงกาฬพวกนี้คือทำแบบ
อา
<tsk> โห
ทำถึง
ทำถึงมากรอบนี้จริงๆ <laughs> ถูกใจ
<laughs> ถูกใจถูกใจสายชอบความหนาวนะคะซึ่งกรุงเทพถือว่าได้รับหนาวขนาดเนี้ย
หนาวจริงพี่
อีสานไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะหนาวกันขนาดไหน
ไม่ต้องพูดถึงใช่ พี่อยู่ไม่ได้นะคะหนาวขนาดนั้น
นะคะ <laughs> แทบไม่อยากอาบน้ำเลยค่ะ
<laughs> เออ
กลับไปรอบที่แล้วนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เหมือนที่พี่ออยบอกค่ะ อุณหภูมิก็จะ
ลงต่อเนื่องค่ะ
ลงอ่า
จริงๆก็
ประมาณ
เริ่มเห็นแล้วว่า ยี่สิบ เนี่ย เราเริ่มเห็นแล้วว่ามัน มันมีมวลอากาศเย็นลงมา แต่
ค่ะ
มันยังลงมาไม่เต็มที่นะคะแต่เขาจะค่อยๆลงมายาวไปจนถึง
ค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และอาจจะถึง ยี่สิบสี่
อา
อ่า เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในช่วงนั้นหลัง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีอุณหภูมิขาลงให้เห็นละ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบห้า ภาคเหนือก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ สิบห้า สิบหก จะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ทางด้านภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิอาจจะลงได้ หนึ่งถึงสอง องศา แต่ช่วง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จะมาอีสานละ
อา
ก็คือตัว Westerly Trough เนี่ยค่ะ เคลื่อนมาปกคลุมจากภาคเหนือก็มาปกคลุมทางด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อ่าช่วงนั้นอาจจะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นแถวเลย
ค่ะ
อุดรธานีบึงกาฬ อ่า เป็นฝนเล็กน้อยได้
ค่ะ
ส่วนอีสานล่างนะคะ ช่วง สิบเจ็ด สิบแปด ก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยได้เหมือนกัน เพราะว่ามวลอากาศเย็นลงทะเลจีนใต้
ค่ะ
ก็ทำให้มีลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามานะคะ แต่ช่วงนั้นแนวโน้มฝุ่นอาจจะดีขึ้นแล้วด้วยค่ะ
อา ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆเลยนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือทั้งทางเว็บไซต์ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็มีพี่ออยมีโฆษณาแอปพลิเคชันไหมคะ
ก็ตัว weather ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
อา Weather
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็พวกแผนที่ต่างๆนะคะที่เราขึ้นกราฟิกขึ้นมาประกอบคำอธิบายจากตัวข่าว
ค่ะ ค่ะ อา
นะคะไม่ว่าจะเป็นแผนที่เสี่ยงภัยหรือว่าตัวกราฟิกของพยากรณ์อากาศประจำวันพยากรณ์อากาศเจ็ดวันนะคะที่เราจะสรุปแล้วก็อัปเดตทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา มีข้อมูลทุกวันนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดราย หมดเวลาของรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะ ขอขอบคุณพี่ออยนะคะ เอกอนงค์ เคียนทอง หัวหน้าเวรพยากรณ์อากาศวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานน้องอาร์มวันนี้พี่โอเล่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมในที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา และสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันส้มโอกรวิการและทีมงานและพี่ออยเอกอนงค์เคียนทองค่ะ ขอลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ อากาศหนาวแบบนี้อย่าลืมห่มผ้าให้มิด